สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 22 นะครับกันยายน 2566 นะครับ ฮานอยปกตินี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวันนะครับออกเวลา 6 โมงเย็นนะ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านเลยครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะเฮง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  เฮงเฮงเฮง ครับ ก็คงจะแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีนะ เราก็มาชมกันเลยนะครับ 6 โมงเย็นนะ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับมีอะไรบ้างมาดูนะ 22 กันยายน 2566 นะครับ ฮานอยปกตินะครับเด่น 3 4 5 นะครับเน้นที่ 3 กับ 5 ฟันธงที่ 5 นะครับ 5 6 7 8 9 นะครับ 5 6 6 5 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 2 9 9 3 3 4 0 3 3 0 0 3 6 7 8 9 5 3 นะครับวินนะฮานอยปกตินะครับเอามาดูใกล้ๆหน่อย มาดูใกล้ๆใกล้โพดบ่ พอดีบ่ อ๋อครับ2 3 4 5ตอนนี้นะครับมันได้แค่นี้มันจะโตกว่านี้มันจะขยายมัน ภาพมันจะแตก แล้วทำให้สมาชิกตกใจ ตุ่มตุ่มตุ่ม ประมาณนี้นะครับ ชึก ลอง3นะ ใครจะรูดก็รูดที่5นะครับ เป็นหลักนะ6 3ลอง4เป็นทางเลือกนะครับประมาณนี้นะครับ ชึก ครับ ถ้าจะให้อาจารย์เน้นอาจารย์ก็เน้นที่เลขคี่แหละประมาณนี้ เลขคู่ด้วย ตามนี้นะครับเลขคี่นะ อะไรปกติพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับโชคดีเฮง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  นะครับ ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ